เรามาลุยกันในข้อ สิบสอง นะครับ ข้อ สิบสอง เนี่ย มาดูเซต A ก่อน มันจะมี สอง เซตนะ ดูเซต A เงื่อนไขของเซต A เนี่ย มันบอกว่า f x ลบหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับสอง แล้วมันมีอีกหนึ่งเงื่อนไข อีกเงื่อนไขหนึ่งเนี่ยจะเป็น หนึ่ง ส่วน f x บวกหนึ่งมากกว่า หนึ่ง ส่วนสอง แล้วเอาทั้งสองเงื่อนไขมาทำไมกัน มา intersect กันก็คือมาซ้ำกัน งั้นพี่ทำเงื่อนไขแรกก่อน มาดู A ก่อนนะ มาดู A A ทำเงื่อนไขแรก เงื่อนไขแรกคือ f x ลบหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับสอง ถ้าเป็นเครื่องหมาย ถ้าเป็น f แล้วเครื่องหมายน้อยกว่าเนี่ยให้ใช้สูตรไหน สูตรสอง สูตรสองโจทย์บอกว่า f x น้อยกว่า a จำได้ไหมสูตรสอง แล้วเราจะแยกได้เป็น x มากกว่าลบ a แต่น้อยกว่า a นี่คือสูตรสอง แสดงว่าข้อนี้มันเป็นเครื่องหมาย เราจะใช้น้อยกว่าหรือน้อยกว่าเท่ากับก็ได้นะ ก็คือสูตรสอง เอาตัวใน f ดึงมาเลย เป็น x ลบหนึ่งต้องเป็นมากกว่าเท่ากับลบสอง ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยต้องเป็นน้อยกว่าเท่ากับสอง เสร็จแล้ว x มันติดใครอยู่ มันติดลบหนึ่งอยู่ ให้น้องบวกหนึ่งทั้งบวกหนึ่งตลอด อ่ะ บวกหนึ่งตลอดเข้าไป ลบสองเจอหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นลบหนึ่ง x มากกว่าเท่ากับลบหนึ่ง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นเลขสอง พอน้องบวกหนึ่งเข้าไปนะ มันจะเป็นเลขสาม เราจะได้ x มากกว่าเท่ากับลบหนึ่ง แต่น้อยกว่าเท่ากับสาม อันนี้คือเซต A แต่แค่เงื่อนไขเดียว เพราะมันมีสองเงื่อนไข งั้นพี่เก็บไว้ก่อน เงื่อนไขเดียว ต่อมาพี่ลบอันนี้นะ เงื่อนไขที่สอง เงื่อนไขที่สองเนี่ยมันเป็นหนึ่งส่วน f x บวกหนึ่งมากกว่าหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วน f x บวกหนึ่งมากกว่าหนึ่งส่วนสอง แบบนี้เป็นอสมการ ถ้าเป็นอสมการคูณไขว้ได้ไหม คูณไม่ได้ใช่ไหม ที่คูณไม่ได้เหตุผลที่พี่บอกไปคือเราไม่รู้ว่าตัวส่วนเนี่ยมันเป็นบวกหรือมันเป็นลบ เพราะว่าถ้ามันเป็นบวกกันคูณได้เลย แต่ถ้ามันเป็นลบคูณแล้วต้องกลับอะไร ต้องกลับเครื่องหมาย แต่ข้อนี้เรารู้ไหม ข้อนี้เรารู้นะ f x บวกหนึ่ง ถอด f ออกมาที่ได้เนี่ย ค่าเป็นอะไรแน่นอน ค่าเป็นบวกแน่นอน ถูกไหม ค่าที่ได้จากการถอด f เป็นบวกแน่นอน ถ้าเรามั่นใจแล้วเนี่ยว่าเป็นบวกแน่ๆเนี่ย ไขว้ได้ไหม อย่างนี้ไขว้ได้แหละ น้องก็ไขว้ x f x ลบหนึ่งไป และไขว้สองมา ซึ่งถ้าไขว้สองมาเจอหนึ่งเนี่ย เราจะได้เลขสอง ถ้าไขว้ f x ลบหนึ่งมาเจอหนึ่ง มันก็เป็นตัวเดิม f x บวกหนึ่ง ตัวนี้เป็น f x บวกหนึ่งนะ เสร็จแล้วถ้าเราอ่านจากซ้ายไปขวา มันจะเป็นแบบนี้ สอง มากกว่า f x บวกหนึ่ง ให้น้องอ่านย้อน มันจะเป็น f x บวกหนึ่งน้อยกว่าสอง พี่เปลี่ยนเป็นแบบนี้นะ f x บวกหนึ่งน้อยกว่าสอง มันคือสูตรไหน สูตรสอง สูตรเดียวกันเลย แต่รู้ไหมข้อนี้เราลืมอะไร น้องต้องโน้ตไว้เสมอนะ อันที่เราลืมเนี่ยเราลืมเงื่อนไขตัวส่วนต้องทำไมนะตัวส่วนต้องไม่เป็นศูนย์เวลาน้องไขว้มาเนี่ย น้องจะเขียนเงื่อนไขที่หลังหรือทำตอนแรกก็ได้นะแต่พี่กลัวว่ากลัวเราจะลืมงั้นกลับไปทำตอนแรกก่อนเงื่อนไขเนี่ยมันเป็น x บวกหนึ่งต้องไม่เป็นใครนะ x บวกหนึ่งเนี่ย ต้องไม่เท่ากับศูนย์แสดงว่า x ต้องไม่เท่ากับใครลบหนึ่ง เพราะถ้าน้องแทน x เป็นลบหนึ่งเข้าไปตัวส่วนมันจะเป็นศูนย์แสดงว่าเวลาเราวาดเราวาดช่วงของเส้นจำนวนมาแล้วเนี่ยให้เราเอาลบหนึ่งเนี่ยไปลงที่หลังเพราะว่ามันคือเงื่อนไข ต่อมาใช้สูตรเลยนะ f x บวกหนึ่งน้อยกว่าสองใช้สูตรสองเขียนตัวใน f มาก่อนเป็น x บวกหนึ่ง เป็น x บวกหนึ่ง แล้วก็มากกว่าลบสองแต่น้อยกว่าใครแต่น้อยกว่าสอง เสร็จแล้วเราต้องการให้ x อยู่ตัวเดียวใช่ไหมมันติดใครอยู่มันติดบวกหนึ่งอยู่ให้น้องลบหนึ่งตลอดอ่าให้น้องลบหนึ่งตลอดลบสองเจอลบหนึ่งได้ใครลบสาม x เจอลบหนึ่งหายไม่หายเลย x เดียวแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งสองลบหนึ่งได้หนึ่ง นี่คือเงื่อนไขอันที่สอง งั้นวาดเส้นจำนวนแล้วนะถ้าเงื่อนไขอันแรก เงื่อนไขอันแรกนะตัวนี้ตัวนี้ เงื่อนไขอันแรกเนี่ยให้น้องเอาลบหนึ่ง กับสามไปลงแล้วใส่บวกลบแล้วก็บวก ทันพี่ใช่ไหมเสร็จแล้วมันมีเท่ากับไหมมันเป็นน้อยกว่าเท่ากับใช่ไหมแสดงว่าทึบ r มันเป็นเท่ากับ แล้ว x ต้องอยู่ระหว่างใครลบหนึ่งกับสามแสดงว่าคือตรงกลาง อันนี้คือเงื่อนไขแรกต่อมามาดูเงื่อนไขที่สองเงื่อนไขที่สองเนี่ย เป็นลบสาม แล้วก็หนึ่ง แล้วน้องก็ใส่เหมือนเดิมบวกลบบวก มันลากลากตรงไหนนะ อันนี้น้อยกว่าใช่ไหม ไม่มีเท่ากับ แสดงว่าโป่ง แล้วลบหนึ่งอยู่ตรงไหน ลบหนึ่งเนี่ยมันอยู่ระหว่างเห็นไหมมันอยู่ระหว่างหนึ่งกับลบสามงั้นเงื่อนไขพี่ลงสีน้ำเงินนะ อันนี้คือลบหนึ่ง ลบหนึ่งอยู่ตรงนี้ เราต้องไปโป่งตรงเงื่อนไขไว้อันนี้คือเงื่อนไขของเราแล้วจับสองช่วงนี้มันทำไมกันมาซ้ำกันพี่ขอวาดตรงนี้ลบเงื่อนไขทิ้งนะ จับสองเงื่อนไขนี้มา intersect กันอันนี้คือเซต A นะยังไม่จบเลยนะเซต A โอเค งั้นพี่วาดเงื่อนไขอันแรกก่อน มันเป็นลบหนึ่ง แล้วก็สาม ลากเข้าหากันนะนี่คือเงื่อนไขอันแรกส่วนอันที่สองเนี่ยพี่ขอลงเป็นสีฟ้ามีลบสามลบหนึ่งแล้วก็หนึ่งลบสามอยู่ก่อนลบหนึ่งนี่คือลบสามแล้วหนึ่งเนี่ยอยู่ระหว่างใครลบหนึ่งกับสาม อ่ามันลากไปโป่งโป่งแล้วก็ไปโป่งอีก intersect คือช่วงที่มันซ้ำ ช่วงนี้ซ้ำกัน ช่วงนี้คือช่วงที่ซ้ำกันแสดงว่าช่วงที่ซ้ำกันต้องตอบเปิดลบหนึ่งไปเปิดหนึ่ง อันนี้คือ A นะ A คือเปิดลบหนึ่งไปเปิดหนึ่ง เปิดลบหนึ่งไปเปิดหนึ่ง งั้นพี่ขอเก็บ A ไปก่อน ต่อมามาดู B B ฟังให้ดีนะ B มันบอกเงื่อนไขของ B มาเป็น สิบห้า x กำลังลบสอง ปกติเราเจอแต่เลขชี้กำลังเป็นบวกใช่ไหมข้อนี้เป็นลบแหละ สิบห้า x กำลังลบสองลบแปด x กำลังลบหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็มากกว่าศูนย์งั้นพี่ทำ B เลยนะ น้องมาดู B B เนี่ย อันดับแรกนะให้น้องทำให้เลขชี้กำลังมันเป็นบวกถ้ามันเป็นลบนะมันเป็น x กำลังลบสองเป็นตัวเศษใช่ปะให้น้องตบมาเป็นตัวส่วนเพราะถ้าน้องย้ายมาเป็นตัวส่วนเนี่ยเลขชี้กำลังจะเป็นบวกเราจะได้เป็นสิบห้า สิบห้าส่วน x กำลังอะไรสิบห้าส่วน x กำลังสองต่อมาเป็นลบแปดส่วน x แล้วก็บวกหนึ่งมากกว่าศูนย์ น้องต้องกำจัดตัวส่วนคือคูณใครตลอดคูณ x กำลังสองนะคูณ x กำลังสองตลอด คูณ x กำลังสอง คูณ x กำลังสองตลอด x กำลังสองมาเจอสิบห้าส่วน x กำลังสองตัดกันไหมตัดกันเหลือแต่ใครเหลือแต่สิบห้า ส่วนก้อนที่สองเนี่ยเป็นแปดส่วน x x ไปตัดกับ x กำลังสองมันจะเหลือแค่ x เดียวเป็นลบ แปด x ก้อนที่สาม หนึ่งมาเจอ x กำลังสองน้องจะได้บวก x กำลังสอง เครื่องหมายทำไม มากกว่าศูนย์เสร็จแล้วพี่ขอเอา x กำลังสองขึ้นหน้า เราลืมอะไรรู้ไหม เงื่อนไข เราลืมตัวส่วนที่เป็นเงื่อนไข เงื่อนไขที่น้องคูณไปเนี่ย x กำลังสองจำได้ไหมมันคือตัวส่วนตัวส่วนต้องทำไมต้องไม่เท่ากับศูนย์น้องโน้ตไว้เลยก็ได้ว่า x กำลังสองเนี่ยมันต้องไม่เท่ากับศูนย์นะแสดงว่า x ต้องไม่เท่ากับใคร x ต้องไม่เท่ากับศูนย์ แล้วเราค่อยเอาเงื่อนไขเนี่ย ไปลงทีหลังตอนเราวาดเส้นจำนวนแล้วตอนเราวาดคำตอบออกมาแล้วมาดูคำตอบก่อน คำตอบเนี่ยให้เรียงกำลังเอา x กำลังสองขึ้นก่อน เราจะได้ x กำลังสองลบ แปด x บวกสิบห้า มากกว่าศูนย์เสร็จแล้วแยกสองวงเล็บเลย ให้น้องแยกว่าใครคูณกันได้สิบห้าบวกกันได้ลบแปดก็คือ x ลบห้า x ลบสามหันใช่ไหม x ลบห้า แล้วก็ x ลบสามแบบนี้มากกว่าศูนย์ ตรงนี้ห้านะโอเค เราจะมีเลขอยู่สองตัวที่เอาไปลงบนเส้นจำนวนคือจับ x ลบห้าเท่ากับศูนย์แสดงว่า x เป็นห้าอีกก้อนหนึ่ง x เป็นใคร x เป็นสามน้องก็วาดลงเลยมีสามค่ะกับมีห้า แล้วน้องก็ใส่บวกลบแล้วก็บวก บวกลบแล้วก็บวกตรงนี้ห้านะ มากกว่าแสดงว่าต้องเป็นโป่ง โป่งไว้ก่อนกลมๆไว้ก่อนมากกว่าไปทางช่วงไหนมากกว่าไปทางช่วงบวก อ่ะมากกว่าน้องลากเลยไปทางช่วงบวกค่ะ เสร็จแล้วยังไม่จบน้องเห็นเงื่อนไขไหม ที่ x มันไม่เท่ากับศูนย์อ่ะเอาศูนย์มาลงศูนย์อยู่ก่อนใครศูนย์อยู่ก่อนสามนี่ศูนย์อยู่ตรงนี้ น้ำเงินอ่ะสีฟ้าแล้วกันนี่ศูนย์โป่งไว้ แสดงว่าเนี่ยคือคำตอบของเรา เดี๋ยวพี่พี่เหยียบมาดีๆกัน เดี๋ยวขอเหยียบเส้นจำนวนใหม่ๆนะน้องจะได้ไม่งง มีใครลงบ้างนะสามแล้วก็ห้าใช่ไหมแล้วน้องก็ใส่บวกลบแล้วก็บวกมากกว่าคือโป่ง ไปทางช่วงไหนไปทางช่วงบวกน้องก็ลากเส้นไปทางช่วงบวกเลย ศูนย์อยู่ก่อนใครศูนย์คือเงื่อนไขนะเอาเงื่อนไขไปลงศูนย์อยู่ก่อนสามศูนย์อยู่ตรงนี้ จบอันนี้คือ B ทันนะคะอันนี้คือ B ของเรา B ข้อนี้โจทย์ต้องการเอา A กับ B มาทำอะไรกันมา intersect ก็คือมาซ้ำกัน พี่ทำฝั่งขวานะ ดูตรงนี้ เมื่อกี้ A เราได้เท่าไหร่ A เราเนี่ยพี่ลงแบบนี้นะ A เราหามาแล้วเป็นเปิดลบหนึ่งไปเปิดหนึ่งจากข้อจากจากหน้าเมื่อกี้นะ A หามาแล้วนี่มา B เอา A กับ B มาทำอะไรกันเลยมาซ้ำกันงั้นพี่วาด A ลงก่อน A ขอวาดเป็นสีส้มนะนี่คือ A ลบหนึ่งกับหนึ่ง เปิดลบหนึ่งไปเปิดหนึ่งนี่คือ A ต่อมา B ขอสีฟ้า B เนี่ยมีศูนย์มีสามแล้วก็มีห้า ศูนย์ อยู่ศูนย์กับศูนย์อยู่ระหว่างใคร ศูนย์เนี่ยมันต้องอยู่ระหว่างลบหนึ่งกับหนึ่งทันใช่ไหมศูนย์ ตัวหนึ่งนะโอเคศูนย์เนี่ยมันต้องอยู่ระหว่างลบหนึ่งกับหนึ่ง แล้วสามอ่ะ สามอยู่ฝั่งนี้เลย ห้า ห้าก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง เอาตัวนี้นะอ่ะ ห้าอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าห้าเนี่ยมันมันมากกว่าสามใช่ไหม เสร็จแล้วน้องลากเส้นจำนวนเลยมันเป็นแบบนี้นะโป่งทั้งศูนย์แล้วก็ทั้งสาม เชื่อมกันแล้วก็ห้า อันนี้คือใครคะตัวนี้คือ B ตัวนี้คือ B แล้วให้น้องตอบช่วงที่มันซ้ำกันช่วงที่มันซ้ำกันคือช่วงนี้ ที่พี่ระบายสีม่วงเนี่ย ช่วงที่มัน intersect กัน คำเดียวกันนะ intersect หรือซ้ำ ช่วงนี้แสดงว่าน้องต้องตอบเป็นสองช่วงช่วงแรกคือใครนะเปิดลบหนึ่งไปเปิดศูนย์ เปิดลบหนึ่งไปเปิดศูนย์เสร็จแล้วเอามา union กับเปิดศูนย์ไปเปิดใครเปิดศูนย์ไปเปิดหนึ่งนี่คือคำตอบของเรา โอเคทันนะครับข้อสิบสามข้อสิบสามนี้ดอกจันให้พี่ด้วยสิบสามคนเข้าใจผิดกันเยอะ ให้ A เป็นเซตคำตอบของอาสมการพี่ทำ A ก่อน เป็นกำลังสองด้วยถ้ากำลังสองเนี่ยให้แยกสองวงเล็บหรือแยก factor ก่อน อ่าแยกเป็น x ค่ะกับ x ใครคูณกันได้ลบหนึ่ง บวกกันได้ลบสองมันคูณกันได้ลบหนึ่งมันมีแค่เลขเดียวนะลบหนึ่งกับบวกหนึ่ง แล้วมันรวมกันได้ลบสองหรอไม่ใช่ แสดงว่ากรณีแรกเนี่ยใช้ไม่ได้ วิธีแรกวิธีแรกใช้ไม่ได้วิธีแรกที่เป็นแยก factor น้องต้องใช้วิธีสองจำได้ไหมที่สอนไปแล้วในในการแก้สมการวิธีสองคือแยกใช้ลบ b ใช้ลบ b จำสูตรลบ b ได้ไหม น้องใช้ลบ b เลย ลบ b บวกลบ square root พี่เขียนแล้วกัน x เท่ากับลบ b ค่ะ บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ b คืออยู่หน้าใคร b อยู่หน้า x a อยู่หน้า x กำลังสอง c c คือตัวเลขอย่างเดียว เอาเครื่องหมายมาด้วยนะ มาดูกัน x เท่ากับลบ b b เป็นลบสอง ลบลบเปลี่ยนเป็นบวกนะ ได้สองแล้วก็บวกลบ b กำลังสองลบสองกำลังสองเป็นเลขอะไรเป็นเลขสี่ แล้วก็ลบกับ สี่ เอ ซี สี่เนี่ยมาคูณ a a คือเลขอะไร a คือเลขหนึ่ง แล้ว c อ่ะ c เป็นลบหนึ่งลบสี่ลบหนึ่งมันจะเป็นบวกสี่บวกสี่ไปเจอบวกสี่ข้างหน้าเป็นบวกแปดมันจะได้รูทแปดนะแสดงว่าของเราเนี่ยก้อนนี้เป็นรูทแปด ซึ่งรูทแปดเนี่ยถอดออกมาได้ใครสองรูทสองตัวส่วนนะส่วนสองเลย เพราะ สอง เอ a เป็นหนึ่ง แสดงว่าค่า x ของน้องเนี่ย มันจะมีสองค่าสองบวกลบรูทแปดคือใครสองรูทสองแล้วส่วนด้วยสองแต่พี่เตือนแล้วว่าเวลาน้องจะเอาสองตัวส่วนไปตัดเนี่ยมันต้องตัดทั้งคู่ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองน้องจะได้คำตอบอยู่สองค่าคือหนึ่งบวกลบรูทสองก็เป็นหนึ่งบวกรูทสองกับหนึ่งลบรูทสอง x คือหนึ่งบวกรูทสอง กับอีกอันหนึ่งคือหนึ่งลบรูทสอง ทันใช่ไหมคะ เก็บไว้ก่อนนี่คือเซต A เราอ่านี่คือเซต A ของเรา ต่อมาเดี๋ยวมาดู B กัน น้องมาดู B B เป็นเซตคำตอบของอสมการพี่คะโจทย์มันซ้ำกันหรือเปล่าเนี่ยทำเหมือนเดิมแน่นอนเดี๋ยวมาดูนะตั้งใจฟัง B เนี่ย มันเป็น x กำลังสอง ลบ สี่ x บวกห้าแล้วก็มากกว่าเท่ากับศูนย์ แยกยังไงก่อนแยก factor ก่อนจัดไปเลยสองวงเล็บ x กับ x มากกว่าเท่ากับศูนย์ ใครคูณกันได้ห้าแล้วบวกกันได้ลบสี่ คูณกันได้ห้า พี่ว่าไม่ห้ากับหนึ่งหรือไม่ก็ลบหนึ่งกับลบห้าแต่น้องว่าทั้งสองทั้งสองตัวที่พี่ยกตัวอย่างเนี่ยมันรวมกันได้ลบสี่หรอ ไม่ใช่แสดงว่าแยก factor ได้ไหมไม่ได้ต้องใช้สูตรเดิมลบ b สูตรนี้ใช้บ่อยนะ ลบ b x เท่ากับลบ b b เป็นลบสี่ลบลบสี่ก็เป็นบวกสี่แล้วก็บวกลบ b กำลังสองลบสี่กำลังสองเป็นสิบอะไรสิบหกลบกับสี่ a ก็คือหนึ่งใช่ไหมคือหน้า x กำลังสอง c เป็นเลขอะไรห้า พอแล้วแค่นี้ ทำไมพี่ถึงพอเพราะว่าในรูทสังเกตนะน้องดูในรูท สิบหกลบกับลบสี่คูณห้าเป็นลบยี่สิบ สิบหกลบยี่สิบได้ใคร สิบหกลบยี่สิบเนี่ยมันจะติดลบสี่ รู้ติดลบได้ไหมไม่ได้ รู้ติดลบเนี่ยไม่ได้ถ้ารู้ติดลบไม่ได้เซต B ตอบเซตว่างเลยไหม จริงๆส่วนใหญ่ที่เข้าใจผิดเนี่ยคือตอบเซตว่างกันแต่มันไม่ใช่ ยกตัวอย่างนะคำว่าเซตว่างนะถ้าน้องตอบว่าพี่คะหนูมั่นใจว่า B เนี่ยเป็นเซตว่างชัวร์ๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าเซตว่างแสดงว่าพี่สุ่มค่า x มาหนึ่งค่านะ สุ่มค่า x เนี่ยพอเอาไปแทนในเซต B เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ ยกตัวอย่าง x เป็นหนึ่งน้องดู x เป็นหนึ่ง หนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งคูณลบสี่เป็นลบสี่บวกห้าแล้วมากกว่าเท่ากับศูนย์ หนึ่งลบสี่ได้ลบอะไรลบสามบวกห้าได้สองน้อง หนึ่งใช้ได้ไหม หนึ่งใช้ได้นะเว้ยสองมากกว่าศูนย์เป็นจริงไหมเป็นจริง แสดงว่าไม่ใช่เซตว่างแหละ พอไม่ใช่เซตว่างแล้วทำยังไงพี่มาดู น้องจำไว้ว่าเวลาน้องทำโจทย์ แก้อสมการฟังอีกทีนะน้องทำโจทย์แก้อสมการแล้วในรูทมันติดลบ ในรูทมันติดลบนะในรูทติดลบ ในรูทติดลบเนี่ย มันจะตอบได้สองแบบ แบบที่หนึ่งตอบจำนวนจริงใดๆกับแบบที่สองตอบเซตว่าง ตอบได้สองแบบแบบที่หนึ่ง จำนวนจริงใดๆหมายความว่า x เป็นได้ทุกตัวเลยเป็นใครก็ได้เป็นได้ทุกตัวเลยต่อมาแบบที่สอง แบบที่สองเนี่ย เป็นเซตว่างคือใช้ไม่ได้เลย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราตอบแบบไหนหลักการนะ ให้น้องสมมุติค่า x มาหนึ่งค่าเป็นใครก็ได้รู้ไหมส่วนใหญ่พี่ใช้เลขอะไรพี่ใช้ศูนย์เพราะง่ายสุดแหละสมมุติค่า x มาหนึ่งค่า ถ้าเอาค่า x ไปแทนในเซต B แล้วมันเป็นจริง ตอบจำนวนจริงใดๆแต่ถ้าไปแทนแล้วมันเป็นเท็จหรือมันผิดเนี่ยตอบเซตว่างอ่ะลองเลย x เป็นศูนย์ไปแทนศูนย์กำลังสองก็ได้ศูนย์ ศูนย์คูณลบสี่ได้ศูนย์มันจะเหลือใครเหลือห้า ห้ามากกว่าเท่ากับศูนย์จริงไหม จริงถ้าจริงเซต B ตอบจำนวนจริงแค่นี้ B ตอบจำนวนจริงใดๆเลย อ่ะ งั้นพี่เก็บ B ไว้ก่อน ต่อมาดูใครดู C C เนี่ยโจทย์บอกว่า มันเป็นเซตคำตอบของอสมการ x กำลังสองลบ หก x บวกสิบ น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ทีนี้พี่จะให้น้องสังเกตไวๆแล้ว เวลาน้องแยกสองวงเล็บเนี่ยน้องต้องหาว่าใครคูณกันได้สิบและบวกกันได้ลบหก พี่ว่าสิบก็มีแค่แบบ ลบสิบกับลบหนึ่งลบห้ากับลบสองแต่มันรวมกันได้ลบหกไหมไม่ใช่นะ แสดงว่าแยก factor แยกสองวงเล็บเนี่ยใช้ไม่ได้แหละให้น้องใช้สูตรอะไรแทนลบ b เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมทุกอย่างลบ b x เท่ากับลบ b b เป็นลบอะไร b เป็นลบหก ลบลบหกเป็นบวกหกแล้วก็บวกลบ square root b กำลังสองลบหกกำลังสองเป็นสามหก ลบกับสี่ a เป็นหนึ่งเพราะ a อยู่หน้า x กำลังสอง c เป็นสิบพอแค่นี้ ทำไมถึงพอเพราะใน root มันติดอะไร ใน root มันติดลบ เห็นไหม root ติดลบ พอ root มันติดลบเนี่ย มันจะตอบได้สองแบบเห็นปะสามหกกับลบสี่สิบ root ติดลบแก้ได้สองแบบไม่ใช่แก้ได้สองแบบตอบได้สองแบบ แบบที่หนึ่งคือจำนวนจริงใดๆกับแบบที่สองตอบอะไรเซตว่าง แบบที่สองตอบเซตว่าง เราจะรู้ได้ไงว่าตอบแบบไหนทำเหมือนเมื่อกี้เลยพี่ใช้เลขอะไรพี่ใช้ x เป็นใครสมมุติ x เป็นใคร x เป็นศูนย์เหมือนเดิมนะง่ายดิ x เป็นศูนย์เลย เอาศูนย์เข้าไปแทนในเซต C ศูนย์กำลังสองได้ศูนย์ ศูนย์คูณลบหกก็ได้ศูนย์เหลือใครเหลือสิบ น้อยกว่าเท่ากับศูนย์จริงไหมไม่ใช่เพราะสิบมันมากกว่าแสดงว่าเท็จถ้าเท็จตอบเซตอะไรเซตว่างสรุป C ได้เซตว่าง พี่เขียน A มาเลยนะ A เนี่ยมันมีสองค่าคือหนึ่งบวกลบรูทสอง แล้ว B ตอบจำนวนจริงใดๆสุดท้ายโจทย์ถาม โจทย์ต้องการ A ซ้ำกับ B แล้วก็มา union กับ C A เนี่ยเป็นหนึ่งบวกลบรูทสอง แต่ B เนี่ย เป็นจำนวนจริงใดๆ A มันต้องเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะพี่เขียนเครื่องหมายผิด ต้องเป็นแบบนี้ น้อยกว่าเท่ากับ นี่คือเซต A B เนี่ยเป็นจำนวนจริงใดๆให้น้องนึกภาพตามนะ ถ้าน้องเอาเซตที่มันเล็กกว่า A มันเล็กกว่า B ไหม A มันเล็กกว่า B นะถ้าน้องเอาเซตที่มันเล็กกว่าเนี่ยคือ A มันเล็กกว่าไปซ้ำกับ B เซตที่มันเล็กกว่าไป intersect ก็คือซ้ำกันเนี่ย ผลลัพธ์หรือคำตอบที่ได้มันต้องตอบเซตที่มันเล็กกว่าแสดงว่า A ซ้ำกับ B อ่ะตอบใครแน่นอน ได้ A แน่นอนเพราะ A มันเล็กกว่า B เสร็จแล้วมันไป union กับใครมันไป union กับ C C เนี่ย คือเซตอะไร เซตว่าง C ตัวนี้คือเซตว่าง ใครก็ตามที่ไป union กับเซตว่าง ได้ตัวเดิมเลยได้ A เหมือนเดิมเลยเพราะเซตว่างมันมันก็เหมือนศูนย์อะไม่มีผลอะไรแสดงว่าข้อนี้ตอบ A ซึ่ง A เนี่ยเอามาวาดลงเส้นจำนวนก่อน พี่ลบตรงนี้นะ อ่ะน้องดู A ตั้งใจฟัง จะจบแล้วข้อนี้เออข้อนี้ดีนะไอเดียแบบแต่ละแต่ละข้อดีมากเลย A A ตัวนี้เลย เอาคำตอบไปลงบนเส้นจำนวนมีใครบ้าง หนึ่งลบรูทสอง กับหนึ่งบวกรูทสอง หนึ่งบวกรูทสอง แล้วก็ใส่อะไรบวก ลบ บวก มันเป็นน้อยกว่าเท่ากับต้องทึบใช่ไหม อ่าน้อยกว่าเท่ากับคือทึบ ตอบช่วงไหน ใช่ตอบเป็นช่วงไหมน้องดูคำน้องน้องดูคำถามดีๆนะ คำถามเนี่ยมันถามว่าแล้วจำนวนเต็มที่มันน้อยที่สุดของขอบเขตบนน้องขีดคำว่าขอบเขตบนสอนไปแล้วขอบเขตบนให้ดูตัวที่เยอะที่สุดระบายทึบแล้วลากไปด้านไหน ลากไปด้านขวา แสดงว่าขอบเขตบนข้อนี้มันจะปิด หนึ่งส่วนรูทสองไปเปิดตี้เลย ไปเปิดตี้เลยนี่คือขอบเขตบนของเรา เขาต้องการอะไรนะ เขาต้องการ จำนวนเต็มที่น้อยที่สุดน้องขีดคำว่าจำนวนเต็ม ใช่หนึ่งไหม อย่ามึนนะเนี่ยเราจะจบแล้วนะเนี่ยเราจะจบข้อนี้นะหนึ่งบวกรูทสองเนี่ยรูทสองประมาณเท่าไหร่ รูทสองเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสี่ พี่จะประมาณเป็นตัวเลขนะหนึ่งเจอ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยมันจะเป็น สองจุดสี่ มันจะเป็น สองจุดสี่ แสดงว่า ขอบเขตของเราขอบเขตบนของเรามันจะปิดหนึ่งมันจะปิด สองจุดสี่ ไปเปิดตีแล้วจำนวนเต็มตัวแรกอะใช่สองไหมไม่ใช่สองมันอยู่ก่อน สองจุดสี่ เราไม่เอาสองตัวแรกที่เอาคือเลขอะไรคือสามข้อนี้ตอบสาม ข้อนี้ตอบสามนะครับเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูข้อถัดมากันต่อมานะครับเราจะมาลุยกันในข้อที่สิบสี่ข้อที่สิบสี่เนี่ยถ้าน้องจะทำได้นะมันต้องใช้สูตรที่สี่ซึ่งสูตรที่สี่พี่ยังไม่ได้สอนพี่บอกว่าสูตรที่สี่เนี่ยขอมาสอนในโจทย์ข้อนี้งั้นมาดูสูตรที่สี่กันสูตรที่สี่บอกว่านี่คือสูตรที่สี่นะ สูตรที่สี่เนี่ยมันจะเป็น f x มากกว่า f y จริงๆเครื่องหมายตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นมากกว่ามากกว่าเท่ากับน้อยกว่าหรือน้อยกว่าเท่ากับก็ได้คือตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายอสมการเสร็จแล้วสองข้างเนี่ยต้องเป็น f หลักการนะให้น้องยกกำลังสองทั้งสองข้าง ให้เราเนี่ยยกกำลังสองทั้งสองข้าง พอเรายกกำลังสองทั้งสองข้างเนี่ย จาก f x นะ f จะหายมันจะเหลือแต่กำลังสองเราจะได้ x กำลังสอง มากกว่า y กำลังสอง นี่คือหลักการแต่ข้อแต่ข้อที่น้องต้องสังเกตหรือข้อที่น้องต้องระวังนะคือเวลายกกำลังสองแล้วเนี่ย f กับกำลังสองเนี่ยมันไม่ได้หักล้างกันคือ f มันหายแต่คนที่เหลืออยู่เนี่ยคือเหลือกำลังสองอยู่ ทันไหมแล้วเครื่องหมายตรงกลางอีกเป็นใครก็ได้มากกว่าน้อยกว่ามากกว่าเท่ากับหรือ น้อยกว่าเท่ากับเป็นได้หมดเลย มาดูกันข้อที่สิบสี่ ข้อที่สิบสี่นะครับมันบอกว่าถ้าเซตคำตอบของอสมการเนี่ยมันเป็น f สามลบ สอง x ลบกับ f สาม x ลบเจ็ด อันดับแรกเนี่ยให้เราจัดรูปเหมือนสูตรที่สี่อ่ะคือต้องทำให้อยู่ในรูป f ทั้งสองข้างย้ายลบ f สาม x ลบเจ็ดเนี่ยไปอยู่ฝั่งขวาย้ายก้อนเนี่ย ให้ไปอยู่ฝั่งขวาให้มันเป็น f สองข้างแล้วเราจะยกกำลังสองนี่ทันนะ ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็น f สามลบ สอง x ซึ่งตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นมากกว่าเท่ากับ f สาม x ลบเจ็ด ทีนี้พอมันอยู่ในรูป f ทั้งสองข้างเนี่ยให้เรายกกำลังสองทั้งสองข้าง กำลังสองทั้งสองข้าง พอเรากำลังสองทั้งสองข้างแล้วเนี่ย กำลังสองทั้งสองข้างโอเค ฝั่งฝั่งซ้ายนะ แอปจะหายแต่กำลังสองยังอยู่มันจะเป็นสามลบ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสอง สามลบ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็มากกว่าเท่ากับฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็น สาม เอ็กซ์ ลบ เจ็ด กำลังสองเสร็จแล้ววิธีแรกนะมันทำได้สองแบบนะแบบแรกคือให้น้องเนี่ยแจกกำลังสองมาเลยเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองก้อนด้านขวาก็เหมือนกันแจกมาเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแล้วย้ายมาอยู่ข้างเดียวกัน อันนี้คือวิธีแรก แต่วิธีที่สองพี่จะทำให้น้องดูวิธีที่สองพี่จะทำให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองดูรูปผลต่างกำลังสองนะทำแบบนี้ ย้าย สาม เอ็กซ์ ลบ เจ็ด ที่กำลังสองเนี่ย ย้ายกลับมาด้านซ้ายพอน้องย้ายกลับมาด้านซ้ายเนี่ยสามลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสองเนี่ยยังอยู่นะ เครื่องหมายจะเป็นลบและกับ สาม เอ็กซ์ ลบ เจ็ด ทั้งหมดกำลังสอง โอเคเป็นเครื่องหมายลบนะแบบนี้ มากกว่าเท่ากับศูนย์ทีนี้มองเป็นผลต่างกำลังสองมองแบบนี้ก้อนแรกเนี่ยมองเป็นหน้าตัวนี้นะอีกก้อนหนึ่งเนี่ยมองเป็นหลัง ก้อนแรกจะเป็นหน้ากำลังสองอีกก้อนหนึ่งเป็นหลังกำลังสองสูตรผลต่างกำลังสองที่เราแยกมาเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังแบบนี้ทันนะสอนไปแล้ว ให้เราแยกมาเป็นหน้าลบหลังหน้าก็คือใครเลยหน้าก็คือสามลบ สอง เอ็กซ์ ตัวนี้คือหน้าแล้วลบกับก้อนหลังก้อนหลังคือ สาม เอ็กซ์ ลบ เจ็ด นี่หน้าลบหลัง แล้วค่อยคูณกับใครหน้าบวกหลังหน้าคือตัวเดิมนะสามลบ สอง เอ็กซ์ แล้วค่อยไปบวกกับ สาม เอ็กซ์ ลบ เจ็ด นี่คือหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังแล้วก็มากกว่าเท่ากับศูนย์ เสร็จแล้วดูตัวนี้ ลบเนี่ยดูวงเล็บแรกก่อนนะลบมันต้องแจกทั้งคู่ลบมาเจอ สาม เอ็กซ์ จะเป็นลบ สาม เอ็กซ์ ข้างหน้ามีใครอยู่ลบ สอง เอ็กซ์ มันจะรวมเป็นลบ ห้า เอ็กซ์ งั้นพี่เอาลบ ห้า เอ็กซ์ ขึ้นก่อนนะ เสร็จแล้วมันจะเป็นสามลบกับลบเจ็ดลบลบเป็นบวกใช่ไหมเป็นสามบวกเจ็ดได้สิบน้องจะได้ห้าลบ ห้า เอ็กซ์ บวกสิบนี่คือก้อนแรกต่อมาก้อนที่สองก้อนที่สองเนี่ยลบ สอง เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ ได้ x เดียว สามลบเจ็ด ได้ลบสี่นี่คือก้อนที่สองมากกว่าเท่ากับศูนย์ แต่น้องต้องสังเกตว่าข้อนี้หน้า x มันเป็นใครหน้า x มันเป็นลบพอหน้า x มันเป็นลบเนี่ยให้น้องคูณลบตลอดให้น้องคูณลบนะให้น้องคูณลบตลอด พอคูณลบพี่ขอยกไปฝั่งขวาเลย แต่ลบเวลาคูณย้ำอีกทีหนึ่งต้องเลือกก้อนใดก้อนหนึ่งเราคูณแค่ก้อนไหนแค่ลบ ห้า เอ็กซ์ บวกสิบนะเราคูณแค่ก้อนนี้เพราะเราจะให้มันเป็นบวก ห้า เอ็กซ์ จากลบ ห้า เอ็กซ์ ใช่ไหมพอคูณลบต้องคูณทั้งคู่มันจะเป็น ห้า เอ็กซ์ ลบใครมันจะเป็น ห้า เอ็กซ์ ลบสิบ อีกก้อนหนึ่งอ่ะอีกก้อนหนึ่งเหมือนเดิมนะอีกก้อนหนึ่งเป็น x ลบสี่ แต่ระวังเครื่องหมายต้องทำไมด้วย เครื่องหมายเนี่ยต้องเปลี่ยนด้วย จากเดิมเป็นมากกว่าเท่ากับ น้องต้องเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าเท่ากับด้วย นี่ แล้วจับแต่ละก้อนเท่ากับใครเท่ากับศูนย์ก้อนแรก ห้า เอ็กซ์ ลบสิบ เท่ากับศูนย์ย้ายลบสิบไปย้ายห้ามาหาร x เป็นใคร x เป็นสองก้อนแรกนะ x เป็นสอง ก้อนที่สองเนี่ย x ได้สี่ เสร็จแล้วเอาสองกับเอาสี่เนี่ยมาลงบนเส้นจำนวน มีเลขสองแล้วก็มีเลขสี่น้องก็ใส่บวกลบบวก เครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับเท่ามีมันมีเท่ากับเนี่ยต้องระบายทึบด้วย อ่ามันมีเท่ากับต้องระบายทึบด้วย น้อยกว่าคือช่วงไหนช่วงลบลากมาเลยตรงกลาง แสดงว่าคำตอบที่น้องได้เนี่ยมันจะเป็นปิดสอง ไปปิดสี่ แล้วเขาบอกแล้วที่โจทย์นะบอกว่าคำตอบเนี่ยคือช่วงปิด A ไปจนถึงปิด B แสดงว่าสองเนี่ยก็คือ A สี่เนี่ยก็คือ B แล้วข้อนี้เขาจับมาทำไมกันบวกกันแสดงว่าเอาสองมาบวกสี่ข้อนี้ตอบหกครับ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูข้อถัดไปกัน